สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ แล้ววันนี้ภูมิใจเสนอ Grille สิบห้า นะ เพราะว่าไม่ได้ดูนานแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ส่งมาโดยน้องเปานะ น้องเปาอยู่ใน map อ่าลุนเบิร์กซากเมืองนะครับลุนเบิร์กนะครับ แล้วก็เกิดทางฝั่งใต้แล้วเข้ามาเล่นในเมือง วิ่งอย่างเร็วมาแล้วก็มาดักยิงตรงกลางตรงนี้ฮะอยู่ในห้อง tier สิบล้วนๆครับ คันแรกที่วิ่งเข้ามาเห็นเป็น ที วี พี ที ซี ที ห้าสิบทับห้าหนึ่งนะวิ่งเข้ามารับกระสุนเข้าไปเต็มๆหกร้อยเก้าสิบสามครับ โอ้โห ความเร็วของมันนะวิ่งมายิงอย่างนี้แหละวิ่งมาแล้วเล็งหนอๆยิงหนักๆแบบนี้นะแล้วก็คันที่สองสัตว์แหม แบทแชทนะครับโอ้โห เด้งได้ยังไงครับ ยิงแบทแชทยี่สิบห้าที บางๆ เด้งเฉยนะ เออ ก็ยังไม่เป็นไรครับ เพราะว่าโหลดใหม่ครับ แล้วก็สไนต่อที่แลบเปิดครับเต็มเต็ม แปดร้อยแปดสิบสี่ครับนี่แหละฮะ คือความสะใจนะ ล่อเข้าไปแปดร้อยเกือบเก้าร้อยเลยนะ นัดนัดหนึ่งที่สะใจมากครับ โหลดใหม่ครับใกล้เสร็จแล้วตรงนี้มี วี ซี ห้าสิบห้า แล้วก็เดินออกมาให้ยิงซะงั้นนะครับ คมคมเจาะหน้าไปเจ็ดร้อยแปดสิบห้า โอ้โห ไม่ต้องมีอะไรเยอะครับคันนี้ครับ แม่นแม่นแรงแรงครับ ดูแค่เขายิงก็มันแล้วนะโอ้ปืนเนี่ยสะใจมากนะ ทั้งเสียงทั้ง damage ที่ได้นี่แบบ สะใจจริงๆแล้วแบทแชทแหม อะไรกันนี่แบทแชทคันนี้มันคืออะไรครับ คุณห้อยพระอะไรมาครับสองนัดนี่นัดแรกเด้งก็งงแล้วนัดที่สองยิงไม่โดนคืออะไรครับ โอ้โห มากับดวงจริงๆนะแบทแชทคันนั้นนะแต่ว่า มันจังหวะมันไม่ได้จริงๆสำหรับกับแบทแชทนะไม่เป็นไรครับคันอื่นยังมีครับแต่ว่ามันพูดตรงๆมันมันมันหมั่นตับมากนะเอาจัดเนี่ยฮะ แลบเปิดเข้าไปเต็มๆครับหกร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ damage ขึ้นอยู่นะทั้งทั้งที่หายไปจาก minimap แล้วอ้าวแบทแชทครับอืมจากสักหน่อยดิมันมัน อยากจะยิงแบทแชทสักนัดจริงๆเลยนะ อือหือโหลดเสร็จปุ๊บเขาก็หลบเข้าไปปั๊บเลยที่เวลาคนอื่นเขายิงได้นะเออกับน้องเปานี่มันเป็นยังไงกับแบทแชทคันนี้นะ <laughs> มันไม่ได้ยิงนะตอนนี้รู้สึกแบบว่า ต้องโฟกัสสักหน่อยนะกับคันนี้นะเอาสักนิดหนึ่งนะฮะขอสักนัดหนึ่งในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิต <laughs> เอาด้านหลังครับยักษ์อีร้อยครับออกมาล้วงครับออกมาล้วงเพื่อนครับน้องเปาหันมา ทันไหมทันอยู่ครับ โอ้โหเป้าไม่ต้องสุดครับยิงเลยครับ โดนครับ โดนทุกคันนะยิงคันไหนโดนคันนั้นยกเว้นคันเดียวครับแบทแชทคันนั้นจริงๆ <laughs> โหลดใหม่ครับแล้วก็รอยิง วี สี่ ห้าสิบห้า ไม่ทันครับไม่เป็นไรครับ เขายิงเสร็จแล้วเขาถอยไปก่อนนะ ถอยดึงรถกลับมาแล้วก็ตรงนี้ครับเห็นตูดงามๆของ โดนเข้าไปเต็มๆครับสองเจ็ดเก้าครับโดนเข้าไปเจ็ดร้อยหกสิบเก้า โอ้หันท้ายมาให้ยิงอย่างนี้ต้องต้องจัดหนักๆนะ สกอร์หกเท่าครับ หกเท่าครับแล้วก็ วี ซี ห้าห้า ครับแหมไม่ได้ครับ เห็นตัวรถแค่นิดเดียวนะยิงเมื่อกี้นี้เด้งแน่นอนนะครับ หกเท่าครับแล้วก็ทาง ทางซ้ายมือของน้องก็ยังมีคนแบบไปเล่นให้อยู่นะแต่ยังอุ่นใจได้อยู่ครับก็ยัง เล่นคอสเข้าไปตรงกลางได้อยู่อ้าวเห็น เอ เอ็ม เอ็กซ์ โอ้โห เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ บี ครับคือเป้าใหญ่ๆนี่ไม่ต้องร้องล้อหุบอะไรงั้นนะฮะซัดเลยครับเจ็ดร้อยหกสิบสี่ครับ โอ้โห คมแรงเร็วโอ้ สุดยอดครับสุดยอด ดูเพลินดีนะฮะดูเพลินดีนะฮะแต่ว่ามันยังติดใจอยู่นิดๆกับอีแบทแชท ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วนะแบทแชทกันนั้นนะครับ ตั้งปืนรอ วี ซี ห้าห้า ครับตรงนี้ หกเท่าครับ ในเมืองเป็นของเราแต่นอกเมืองนี่ เขาเอาไปกินแล้วนะ มีคนวิ่งผ่านครับเป็น เอ เอ็ม เอ็กซ์ เอ้าเซนจูเรียนครับเซนจูเรียน เอ เอ็กซ์ นะครับโดนเข้าไปเต็มๆห้าร้อยแปดสิบสองนะไม่รู้ไปโดนตรงส่วนหนาตรงไหนนะได้มาห้าร้อยกว่าๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ จาก last spot นี้เขาก็อยู่ข้างนอกกับข้างในเมืองนะแบ่งกันอย่างชัดเจนว่าฉันเล่นในเมืองนายเล่นข้างนอกเมืองไปนะก็สกอร์ตอนนี้สูสีกันอยู่ครับ เจ็ดเท่าครับน้องเปานี่มาสไนตรงนี้ตั้งแต่ต้นเกมนี้ไม่ต้องไปไหนเลยนะฮะเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของของเกมเลยเนี่ย ยิงจากตรงนี้อ้าวแบทแชทอีกคันหนึ่งนะนี่จะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับมาโผล่ตรงนี้นะครับโอ้โหแล้วเก็บเพื่อนเราด้วยนะฮะแม่ น้องเปาตั้งปืนรอก็อ่ะโอเคครับไม่มีใครนะตรงนี้ก็ไม่มีคน spot ด้วยแต่ว่าดูจากใน minimap นี้น้องเปาก็น่าจะ spot เองได้อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าตัวเองก็น่าจะมี ค่าพรางดีอยู่ประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า นี่ เพื่อนเราไปแล้วฮะ เพื่อนเราไปแล้วครับโดน Leopard เก็บไปนะครับ Leopard ของทีมเรานี่โดน Leopard ทีมเขาเก็บไป น้องเปาก็เข้ามาช่วยตั้งรับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ คิดว่า เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ บี น่าจะโผล่นะครับ ขยับปืนนิดๆหน่อยๆนี่เป้าบานตะไทยเลยนะเออแต่มันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า เป้าบานๆก็ยังมีความแม่นยำอยู่นะครับ น้องเปาขยับต่อครับ เดินหน้าเข้าไปอีกครับ แล้วก็เห็นครับเจอจนได้ครับโจทย์ครับขอเต็มๆหนึ่งนัดเข้าไปครับโอ้ต้องได้แล้วนะฮะนัดนี้ต้องได้แล้วนะฮะ จะได้หายคาใจสักทีนะ ไม่งั้นมันก็จะแบบอืม เรียบร้อยครับเก็บไปเป็นสองคิวครับสบายใจครับเดินกลับบ้านครับ <laughs> อ๋อยังครับยังยังไม่กลับนะหมุนรถเป็นเป็นสิริมงคลก่อนหนึ่งรอบนะ หมุนเวียนซ้ายด้วยนะครับแล้วก็ยังไงต่อครับ ออกมาจ้ากับใครอีกไหม ทำ side scrape นิดนึงนะครับ ที่ทำ side scrape นี้ไม่ใช่ว่าต้องการจะให้มันเด้งหรืออะไรนะต้องการจะโผล่ตัวรถให้น้อยที่สุดนะครับสำหรับคันนี้ไม่งั้นเนี่ยตัวรถมันโผล่ไปเยอะนะครับ เวลาหลบมันจะได้หลบง่ายๆหน่อยนะครับ เอ้า เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ บี นะครับโผล่แล้วนะครับ ไทโฟเอ้ยไทห้านะเป็นคนเห็นนะครับน้องเปาได้ทีก็ ไปครับ เข้าไปขอสักนัดหนึ่งแต่ว่าเขาเลือดเหลืออยู่พันร้อยนะยิงหนึ่งนัดนี่เขาไม่ตายแน่นอนนะครับนั่นแหละฮะแล้วก็โอ้โหโดนเข้ามา สวนสามร้อยแปดสิบแต่ว่าน้องยิงเข้าไปเจ็ดร้อยกว่านะต้องหลบมา reload ครับ ยังดีว่ายังมีที่ให้หลบให้ reload อยู่นะแล้วเขาก็ไม่บุกเข้ามาด้วยเขาก็ไม่กล้าเหมือนกันนะน้องก็ เอ้าเขายิงแล้วโอ้โห นัดนี้รีบไปหน่อยนึงนะครับเขายิงแล้วด้วยนะเมื่อกี้น่าเสียดายนะ ต้องโดนแล้วล่ะอย่างนี้ต้องโดนแล้วก็ ต้องโดนทำโทษนะต้องโดนทำโทษนะปืนปืนเสียไปเมื่อกี้ก็ซ่อมไปเรียบร้อยครับแล้วก็เดินปรีเข้าไปครับแล้วก็โดนมาอีกนัดหนึ่งแล้วก็ต้องต้องเน้นนะอ่าเรียบร้อยครับ เก็บไปเป็นสามคิวครับแต่ว่าโดน Leopard ยิงเข้ามาด้วยนะอีกสี่ร้อยกว่านะโอ้โหเสียเสียฟรีๆเลยตรงนี้ รอนิดนึงครับรอโหลดแล้วก็รอหายจาก minimap ด้วยนะครับ ได้ที่ snipe ใหม่ครับเพื่อนเดินครับไทห้าเดินไปให้ครับเปิดให้ครับแล้วก็เห็นแล้ว Leopard ไกลๆอ่าเรียบร้อยไปครับโดนยักษ์อีร้อยจัดไปนะฮะ เหลืออีกสองคันสุดท้ายครับเป็น Centurion เอ เอ็กซ์ นะฮะอยู่หลังบ้านนะหลังตึกแล้วก็คันอีกคันหนึ่งจะเป็น Grille สิบห้านะครับ น้องเปาฉีกออกซ้ายครับ สมกับเป็น sniper นะฮะ ไม่เข้าบุ่มบามไม่บุ่มบามเข้านะฮะ ค่อยๆเข้าไปทีนิดทีนิดนะครับให้เพื่อนเปิดให้เพื่อนเห็นแล้วอยู่ตรงนี้สำหรับ เอ เอ็กซ์ นะครับ แหมมันเห็นแต่หัว เห็นตัวนิดนึงนะอ้าวเล็งคอแล้วกันนะครับไม่ครับเอาเอาตัวนั่นแหละฮะ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าครับไฟไม่ติดด้วยนะครับค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวสำหรับค่าพลังระดับนี้นะครับอีกนัดหนึ่งครับสำหรับเซนจูเรนแหม เอายังโหลดไม่เสร็จไปซะก่อนครับ ไม่ทันนะครับไม่ทันนะ น้องเปาขยับรถเดินหน้าต่อครับ เก็บอีกสักนัดสองนัดนี่ถ้าจะดีเหมือนกันนะ เห็น Grille สิบห้าไกลๆเลยฮะไกลๆเลยฮะ ซัดเข้าไปครับเรียบร้อยครับ ได้มาอีกห้าร้อยกว่ากับอีกหนึ่งคิวเป็นสี่คิวครับแล้วก็คันสุดท้าย Centurion เอ เอ็กซ์ ทำไปทำมา Type Four นี่ อ่ะโอเคครับออกมาแล้วออกมาให้ยิงเลยฮะแล้วก็ เน้นๆเข้าไปครับเรียบร้อยครับห้าคิวครับ ขาดไปแค่อีกคิวเดียวนี้ได้ Top Gun แน่นอนแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ เรียบร้อยกันไปนะสำหรับน้องเปานะก็ได้ Ace Tanker นะครับ M แตกไปได้ High Caliber ด้วยนะครับแล้วก็ Tanker Sniper นะครับสมกับเป็น sniper จริงๆนะ <laughs> ก็ยิงจากระยะไกลซะส่วนมากนะครับได้เงินมาแสนหนึ่งค่าประสบการณ์ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ พันธบัตรอีกเจ็ดใบนะครับ ยิงไปทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับห้าคิวค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ยิงไป สิบเจ็ด นัดเข้าเป้า สิบห้า เจาะเกราะ สิบสี่ นะครับ damage รวม แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มี assist อีก สี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นบัญชีธรรมดาด้วยนะหักค่าซ่อมไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะค่ากระสุนไป สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก หกพัน นะยังเหลือเงินมาใช้อยู่นะเหลือเงินมาใช้อยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็เหลือเงินมาพอสมควรเลยทั้งๆที่เป็นบัญชีธรรมดาด้วยนะก็ชื่อในเกมชื่อว่ามิกุนะ underscore พี บี ที เอช นะครับก็ขอบคุณน้องเปาด้วยนะได้เกมแบบมันๆสะใจแบบนี้นะยิงแรงๆสะใจแบบนี้สนุกดีเหมือนกันนะนานๆได้ดู Grille สิบห้า สักทีหนึ่งใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ